อ้าว มาต่อกันดีกว่าสวัสดีครับ มาต่อกันดีกว่ากับ Doom Chapter ที่ 5 ป่ะวะ น่าใช่แหละจำไม่ได้แล้วเฮียแม่งไม่ว่างเลย กว่าจะได้มาเล่นอีกรอบเนี่ย Urgent Tower
Primary access points to the tower were destroyed in the explosion.
จุดเชื่อมต่อหลักโดนทำลายโดยระเบิด
The pipeline is damaged but still intact.
ท่อ เสียหายแต่ยังติดอยู่
There are thrust boots in the maintenance hangar.
Thrust boot in
You can use them to traverse the pipeline.
ก็คือมีรองเท้าที่เอาไว้พุ่งอยู่ เราสามารถเอาไปใช้เพื่อขึ้นท่อได้ โอเค มีอะไรให้อัพราว ไปเลย
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
เอาเลือดมาก่อน โอ้ยมาเดอไอ้เหี้ยกูเผลอไปกดชิปตลอดเลย แล้วชิปมันคือเดินไอ้เหี้ย
Demonic presence eliminated.
โอ้ย
Lockdown disengaged.
Completed in 2127, based off a prototype developed by Samuel Hayden's research team, the Argent Tower, also known as the Argent Antenna, is the U.S.
เอาเลือดมาก่อน
City's crowning achievement.
ยังขึ้นไม่ได้ ต้องไปก่อนใช่ไหม แล้วเราไปไง อ๋อ แล้วขึ้นยังไงวะ ปีนก็ไม่ถึง กูจะไปยังไง เดี๋ยวกูเดินเลย อ๋อ กูเดินเลย
Argent Energy.
เอาตีนมา
Give yourself to the cause.
Yeah อย่างแรกไปปลดล็อกนั่นก่อน สวย แล้ว receive diamond item โอเค ให้ทำไร use super shotgun to eliminate 30 unwilling before time โอเค เอ้า มาดิ เอ้ามึงอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยหากูหาไม่เจอ เฮ้ยแม่งหา ตัวมันไม่เจอไอ้สัตว์เอ้ย เอาเวลามาตัวสุดท้าย โอ้ยเอ้ย แม่งหาตัวไม่เจอไอ้เหี้ย เอ้ยสวย เอาเกราะหน่อย ใส่ได้บอใส่ไม่ได้ก็แล้วกัน อ้าว เข้าไม่ได้ ข้างบนมีอะไร มีเกราะเฉียบไปเลย ศูนย์ ไปทางไหนวะ มีอะไรให้กูบ้างเนี่ย Kill what damage perform neck or jaw breaking gory attack from behind โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรวะ เฮ้ย ดีนะเปิดแมปดู เอาเกาะแม่งน้อยเกิน โอเคไปทางนู้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตก ไอเด็กเหี้ย ยิงกูจากไหนนะ ทางโน้นโอเค มึงอยู่ด้านบนได้ไงนั่น โอเคไปต่อ เฮ้ย เอาดิ แม่งเอ้ย เอาดิเอา เอาอะไรดีเนี่ย ระเบิดด้านหลังโอเค ต้องใช้เอาไว้ยิงไอตัวอ้วนๆนั่นน่ะ เพลงหมด แล้ว นี่ เฉียบ ไป เฮ้ย ไอเด็กเหี้ย มึงอย่างแล้วนะ
Oh, that's an Argent accumulator she's carrying.
อาเจนต์เตอร์
She'll try to use it to open a portal manually into hell.
ที่ เธอ อยู่ ก็เลยพยายามจะเปิด
While the Argent Tower is non-functional, the connection to their dimension is still viable.
ประตูนรก นั่นนะ อ๋อ
We are at great risk, Dr.
เราเสี่ยงแล้วด็อกเตอร์
Hayden.
เพราะที่มันถือ ไอเด็กเปรตมานี่ ไว้ลูกได้ลูกซองไอเด็กขี้ยเอ้ย
Hello, and welcome to the UAC, home of the patented Argent Energy Filtration System developed by Dr. Olivia Pierce.
โหลด
We are the only corporation with this technology, able to convert pure hell energy into clean, controllable Argent energy.
ต้อง ตามไป เด็ก เหี้ยมึงอยู่ไหน
It powers this facility.
นี่แหก มึงโดนอะไรไม่เกี่ยวกับกูเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกเหี้ย อยู่ไหนมึงอยู่ไหน หือ ไอ้สัตว์เอ้ยขึ้นไม่ได้ ตายไปซะ แม่งเอ้ย มีอันนี้ไหม เดี๋ยวไม่ใช่แบบอยู่ไหนวะนี่ไง ไม่มีอะไร ห้ากระสุนเฉียบ เข้ามา แล้วกูไปยังไง ไปไงอ่ะ อ๋อ ว้าว ขอบคุณครับ อัพได้ยัง เนี่ยปีนไวขึ้นไอ้เหี้ยต้องเอาเลย อะไรนั่น มีของบอ นี่อะไร กูมาถูกทางเฉย โว้ว
Demonic presence at unsafe.
ตัวใหม่อีกแล้ว
Lockdown in effect.
เฮ้ย มึงอีกแล้วนะ ไม่ใช่เดี๋ยว โอ้ย โดน skill แต่ โอ้ยเฮียเยอะจัด เอาเลือดมาก่อน เฮ้ย อีเด็กเหี้ยนี้ มึงไปไหนละมึงไปไหนละ
Demonic presence eliminated.
หมด วู้
Lockdown disengaged.
แม่งเอ้ย ต้องไปทางไหนอ๋อ ทางไงวะ อ๋อ เพลงใหม่อะ
The accumulator's energy signature indicates that it is nearing the top of this Argent facility.
สัญญาณอยู่
If she ruptures that accumulator near the Argent beam, she could open a portal to their world that we will never be able to close.
โอ้ยด้าน เหนือ โอ้ คือ อย่าให้มันไปเปิดอะไรนั่นได้แล้วก็ ไม่งั้นมันจะเปิดประตูนรก เย็ดเค
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
ไอ้เหี้ยปีศาจมาอีกอะ เอาเลือดมาก่อน กระสุนมาด้วย โอ้ย เอาเลือดมา เอาเลือดมา ไอ้เชี่ยนี่ มึงทำไมมึงทำไมมึงทำไม เอาเกาะหน่อย
Demonic presence eliminated.
โอ้หมด
Lockdown disengaged.
The road to hell is paved by Argent Energy.
หมดละ เฉียบ กระสุน ไปกด รอ ไป เอาเมน โอ้ยไกลเกิน ไหนต่อวะโอเค แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะอ๋อทางนู้น เฮ้ย you ไป อีกไกลไหมเนี่ย ไกลจังวะ จริงต้องไปนู่นก่อน มันน่าจะมีทางด้านในป่าวะ รำคาญกูยัดแม่งเรื่อยๆเลยแม่งไอ้เหี้ย เวนเอ้ย เฮ้ยกูยังไม่ได้นั้นเลยวะ ทำไมมันต้องขึ้นทางไหนวะจะเอารูน เฮ้ย ปีนไม่ได้ ไปยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะ ฮะ ไงล่ะ อ๋อ ดูนี่กูมาทางปกติตั้งแต่แรก เอ้ย Aim Combat Shotgun Element 10 Unwilling with Explode Barrel Damage before time explode โอเค ก็คือฆ่าแบบใช้ระเบิด โอ้ยยากยังวะ โอ้โห เชี่ยคือต้องล่อมันให้มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ ฮะ เฮ้ย แม่งกะไอ้ระเบิดมันไม่ถูกเว้ยเมื่อกี้ ก็เลยแม่ง ยิงไปก่อนแล้วคือไม่จ่าย นี่แล้วกัน เดิน อีสัตว์เดินชนก็ตายเหรอเนี่ย กูนี่อย่างเซ็ง ศูนย์มา ว่าไม่น่าใช่ทางนี้นะ อ๋อ สัตว์เอ้ย รูนี่คืออะไร อยากรู้จัง รูนี้ไปไหน ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วคือกูต้องไปทางไหนวะ โอ้ นี่ไง 1 7เลยเหรอ โอ้โห นี่ก่อน แล้วไงต่อ ไม่มีแล้ว ถูกทางแล้วมั้งนะ แล้วถูก
You cannot stop me from claiming what I owe!
แกหยุดฉันไม่ได้หรอก
What I was promised!
อะไรที่ฉันสัญญาเอาไว้ อุ้ย
Welcome to the UAC, opening the gates of hell with the key to the future.
เปิดประตูสู่นรกมันเป็น หนทางไปสู่อนาคตถุยไอ้เหี้ย
This is not the end!
นี่ไม่ใช่จุดจบ
It's only the beginning!
มันแค่จุดเริ่มต้น fuck เชี่ยแล้ว มันก็ถึงเกิน เอาเลือดมึงมาก่อน ไอ้พวกอิมเวน ไอ้ติด
Category 3 dimensional event in 10, 9, 8, 7, 6, 5,
เหี้ยเอ้ย
4, 3, 2, 1.
ไอ้พวกเหี้ย เข้าหน้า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 มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
Category 4 initiating event in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Fuck โอเคฮะ ก็จบไปกันอีก chapter หนึ่งไว้เจอกันใหม่ part หน้า อย่าลืมกดติดตามกด LIKE กดแชร์กดทุกอย่างอ่ะ กดกระดิ่งด้วย กดแม่ง ติดตามแล้วก็ถ้าอยากดูผมไลฟ์ก็ไปดูที่ Twitch หรือ Facebook BreakTheLaw39 ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้าครับ